สวัสดีครับ เช้า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับ ใส่บาตรร่วมกันนะครับผม เช้าวันนี้นะฮะ ปกติจะมีคุณยายนะครับ วันนี้เป็นคุณตาแทนนะฮะ จะมีหลานมาด้วยนะฮะ ข้าวร้อนๆที่ระอุ ลงไปในบาตรพระ เปลวไฟความร้อนของข้าว ประทานโทษนะฮะ
งานท่านลง
ไอความร้อนของข้าว รับศีลรับพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สาธุ
ตัดผมให้ ตัดผมเด็กน้อย
วันนี้ยายไปไหนครับลูก วันนี้ยายไม่ได้ใส่เหรอฮะ
ย้ายเฮ็ดงานบ่ทันแล้ว
อ๋อครับผม เส้นทางของพระวันนี้นะครับนะฮะ จะมีท่านเจ้าอาวาสมาด้วยนะครับ ที่ขับรถอยู่ ก็คือ หลวงพ่อประทีปนะครับ อีกสองรูปก็เป็นพระติดตาม ครับผม มองไกลๆนู้นนะก็จะมีนะสาธุชนชาวพุทธนั่งรอ ใส่บาตรอยู่นะครับ เสียงนกร้องนะยังได้ยินนะครับ เสียงไก่ขันก็ตามมาด้วยนะครับ ผมชอบภาพนี้จังเลยฮะ ยกใส่เหนือศีรษะ โอ้ย ไอความร้อนของข้าว ระอุขึ้นอีกแล้ว รับศีลรับพรร่วมกันครับผม
ยะถาวาริวหาปุราบริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัฒนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขัง
สาธุ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่น
ค่ะ
<laughs> พี่ชื่นได้อะไรใส่บาตรครับวันนี้
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู
กับกล้วย
ครับปิ้งหมูกับกล้วยฮะ
จ้า
แล้วอีกคนนึงไปไหนครับ อยู่ในบ้าน
อันหุงข้าวเป็นข้าวเย็นมาสั้น
โอ้เป็นข้าวเย็น
จ้า
<laughs> ครับผม จุดนี้นะฮะ สร้างความประทับใจนะฮะ ทุกครั้งนะฮะ หมู่สิบ ก็คือ นั่งพับเพียบ ปูเสื่อ
เอ้า
อธิษฐานก่อน
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ ปาด
วอนสองค่ะพระอาจารย์ เคยเคยไปบวชบ้านแพทย์นะคะพระนเรศอ่ะ
เหรอ ปีนี้มาบวชที่นี่นะ
เอาลงมาได้ไหมลงมาคำคำเออ
ว่าอะไรสดตอบครับ
ซ่อมไปแล้วจ้ะ
อ๋อโยมโยมชื่อพระพระชื่อโยมใช่ไหม
ค่ะ
ไอความร้อนได้เห็นอีกแล้วนะครับ
ใหญ่มากเลยนะ ไม่ดุใช่ไหม ไม่ดุนะ
ไม่ดุแล้วฉีดยาแล้ว
รับศีลรับพรร่วมกันนะครับ
นั่งดีๆลูก
น่ากลัวจัง
เอาเตรียมแม่เตรียมน้ำยาแม่ นั่งยองๆไม่ได้ไหม นั่งพับเพียบไว้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัฒนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขังพระลัง
สาธุ
ค่ะเนี่ย ค่อยๆอย่าแรงพี่น้อง
ก็ยังเอาอย่าไปเล่นนี่ลมแล้วบ่ได้ไต่ระบาดอะ
มาช้าดีกว่าไม่มาครับ เมื่อกี้ผมถามพี่ชื่นเลยนะฮะ <laughs> พี่ท่านนี้
ไปตรงนี้ทอดใจคือมาไว้แค่ตรงนี้
ตรงยังได้หลวงพ่อขันโทรมาว่าเกิดเรื่องแล้วสั้น เรียนหน่อยหัวผ่านี้มา ไปกันเลยเราจะหลัก
ไปที่ไหน รับไหน
ปากทางค่ะ
ใช่ไหม
บ่จ่ายญี่ปุ่นล่ะหน้าโรงเรียนค่ะ
เหรอ
จ้า
รับศีลรับพรอีกครั้งนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
โยนตนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง
สาธุ พระท่านยังคงมุ่งหน้าต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ